กรมสมเด็จพระเทพเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ทรงติดตามพระอาการประชวรพระองค์ภาตามที่สำนักพระราชวังออกแถลงการเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชราชธิดาทรงพระประชวรโดยทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและเปิดลงนามถวายพระพรระหว่างเวลา 08:00 ถึง 16:00 น.ณ ชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสาหนุนโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยไม่เว้นวันหยุดราชการนั้นเมื่อเวลา 15:15 น.วันที่ 31 ธันวาคม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามพระอาการประชวรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชราชธิดาเป็นการส่วนพระองค์ณอาคารภูมิสิริมังคลานุสาหนุนโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ตั้งแต่ช่วงเช้ามีหน่วยงานองค์กรคณะบุคคลและประชาชนจากทุกสารทิศเดินทางมาลงนามถวายพระพรและนำแจกันดอกไม้มาถวายเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชราชธิดาเพื่อขอให้พระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงแข็งสมบูรณ์โดยเร็วอาทิสมาคมผู้ปกครองโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ร้านอาภรณ์พิศวาสวัดศรีเกษตรามจังหวัดกาญจนบุรีสำนักงานอัยการสูงสุดและร้านดอกไม้แอนฟลอริสทั้งนี้ประชาชนบางส่วนหลังจากลงนามถวายพระพรเสร็จแล้วได้นั่งสวดมนต์ต่อบริเวณด้านหน้าองค์พระพุทธทีฆายุรมงคลบริเวณทางออกอาคารภูมิสิริมังคลานุสาหนุนโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยอย่างตั้งใจเพื่อขอให้พระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ว